ปีนี้ผมจะขึ้นไปดอยสามสิบ แกก็รับปากเลยว่าเออเมื่อนะเมื่อเมื่อไกลลาดอยู่คันเนาะพออยู่ที่เฮิรนเนี่ยอ้าเขาเนี่ยผมเคยกินเนี่ยว่าเพราะว่าได้ขึ้นร้อยเนี่ยกินข้าวหวานนะว่าครับ <laughs> กอบสังก็ผมฮู้คันเนาะเดี๋ยวเลยมาหันนาพี่น้องเขาก็ผมฮู้คันหรอ <laughs> เออ พอขา ปอกในก็ขาเขาเดมาขอดยอดเนาะขอดยอดว่ามาปอกในหรือเสมาหลู่ข้าวสารอันเฮ็ดไว้เอ๋ ยอก็เลยหมอกลาถึงพี่น้อง กูก้อในค่ะเนาะมีการห้อมหลู่ห้อมตานมาย้ำในเศรษฐกิจการค้าขายหาเงินก็หยาบ มีคนหอมเก็บหอมตอมจู้มาเนี่ยมีลายจือหิมปากก้องค่ะนะอันมันหลู่บันพี่น้องเขาในคณะก็หนาวคาเดียมลาดเซง ก็มีคาเฮาเอมีเจ๊เข่งเอมีปีไข่แสงเอ มีพี่สุภานาพี่พี่สุภานาก็เป็นคนมีน้ำใจต่อไต้ มันว่าเมื่อจาดปานป้นมามันเป็นมันเป็นคนตั้งผักเหนือเฮาเนี่ยว่ะ นะมันตายอะไรอะไรก็เกิดเป็นคนไทยเนี่ยว่ะพอได้เฮ็ดกุศลเนี่ยมันโหลอะไรขึ้นมาเฮ็ดเหลือจอยเหลือพี่น้องไต้เนี่ยว่ะปองในมันมาอะไรครับ อันนี้ก็ลาดลาดลาดเปิ้นเนี่ยก็มีการหลู่ห้อมมาก็เป็นหมื่นปลายขนาดในห้าหมื่นปลายในขนาด เอ่อก็นั้นแหละเขาคาเดย้อนอุบลาดถึงว่าโคอันเขาคาเอามาหลู่ปอกในเตมีอย่างพองในขณะก็ พอเย้าไอเลยซื้อข้าวสารในเดมีข้าวซอยอันเจออะไรกินพอกว่า เย้าก็ได้มีมาม่าเนาะสามสิบสอง สามสิบสองกล่องอะ สามสิบสองกล่องเนาะมาม่า อ่าเย้าก็น้ำมันแปดลัง เย้าก็น้ำปลาผอง อ่ามีอยู่ อ่าสาวซองนั่นเองค่ะเนาะเย้าก็ปลากระป๋องหนึ่งหมื่นปลาย อ่าเย้าก็โออิชิเอ ขนมเอข้าวมูนเอน้ำหวานเอผงสแปร ตั้งกินเนาะซอสน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวกาแฟ ยาโทเคียวน้ำมะขาม ตั้งหมดตั้งเซงอ่าอันไรซื้อมาเฮ็ดตั้งกินข้าวซอยมาหลู่มาในเนี่ยตึงข้าวนมหวานนั่นเนี่ยค่ะเนาะก็เป็นเงินหนึ่งหมื่น นะยาก็เตไลห้อมหลู่ห้อมตานถวายไว้ตีครูบาหลงแต่เลยใจสอยเฮ็ดสร้างสืบวิหารในให้เย้ากว่าเนี่ยได้เป็นเงินหนึ่งหมื่นบาท นะสาธุครับพี่น้องครับ ทั้งหมดทั้งเสงอันซื้อโคขึ้นมาหลู่ปอกในเนี่ยก็ได้เป็นหมอกสามหมื่นสอง นะหก ปากสี่สิบหกบาทนะครับนะปองตึงหมดตึงเสียงเป็นเงิน อันซื้อโคเหอันเลยหลู่เงินสดไว้ตาให้ครูบาหลวงเจ้าเฮาเลยพิจารณาใจสอยนั่นน่ะก็ตั้งหมดตั้งเสียงเป็นเงินห้าหมื่นสองหกปากสี่สิบหกบาทครับพี่น้องครับสาธุครับ นะกำก็เย้าก็มีของของท่านพระอาจารย์สมัยข้าเฮาก็เลอเซว่าเออหลวงปู่ไม้เปิ้นนำอยู่เย้าไหนก็มีท่านพระอาจารย์สมัยท่านเมตตาถามมาว่าอินทร์ข้าเฮาเมื่อไวพระอาจารย์สมัยนี่มีเป็นสิบสิบกว่าปีเนาะพี่ไข่เนาะเปิ้นก็ฮู้จักว่าเฮาเป็นไผมีอยู่วันหนึ่งพี่น้องเฮาตีหมู่เจพี่น้องพี่น้องทั้งหมู่เจเฮามาแล้วเฮาอ่อนมือไวสาท่านก็ถามนะคนที่ไหนตั้งไหนก็เป็นพอลาไทยไรนำเนาะเปิ้นอยู่เมืองเมืองไทยเหมือนยังเฮาค่ะเหรอเออเออเอออะอะท่านก็ถามว่าเอ๊ะไม่ใช่คนไทยใช่ไหมเนี่ยมันว่านะเออกำในข่าวก็อ๋อใช่ครับพระอาจารย์เป็นญาติทางพ่อผมก็เลยพาเขามาเที่ยวพามากราบพระอาจารย์เตเมื่อวันนั้นมาไหนเฮ็ดไทยพระอาจารย์สมัยได้ฮู้ว่าเขาคาเป็นลูกหลานไต้ฮู้ว่าหลวงปู่ไม้หล่อนเย้าไหนก็ถามติ๊กติ๊กอะหลวงปู่ไม้ท่านไม่มีแล้วใครจะสานต่อการช่วยเหลือคนไทยใหญ่ท่านก็ถามอย่างเงี้ยรอบแรกผมก็กราบเรียนไปว่ามีพระอาจารย์สมเกียรติครับท่านก็เงียบไป <laughs> พอรอบเนี้ยจะขึ้นมาทำบุญจะมาแจกอาหารเนี่ยก็ไปกราบท่านอีกพร้อมกับพี่ไขแสงพระอาจารย์ครับผมอินทร์จะขึ้นไปหาพี่น้องไทยใหญ่ดอยสามสิบท่านก็บอกไปเมื่อไหร่แต่กว่าเมื่อไหร่เนี่ยมาก็บอกจะไปวันที่สิบสี่ท่านก็นั่งสักพักหนึ่งเขามีโรงเรียนไหมนะเปิ้นถามมีโรงเรียนไหมมีเณรกี่รูปแล้วเขาเป็นยังไงบ้างผมก็บอกว่าครูบาหลวงท่านนิมนต์พระอาจารย์ไปเมตตาคนไทยใหญ่ที่ดอยสามสิบมันเจ้าก็นั่งไอ้ยุ่ม <laughs> พระอาจารย์สมัยนี้เป็นพระเอ่อเปิ้นฮ้องว่าคึดกลับคึดปานนะเหมือนครูบาหลวงเนี่ยคึดกลับคึดปานกัดแขนเย้าก็ทำตลาก็สูงอาสาก็ป้อนน้ำมีน้ำใจต่อพี่น้องไตปองในขาวเมื่อไวยสาก็อารมณ์จำขาวที่ๆครับแต่มาวันที่สิบสี่ สิบสามให้ก็โต้โคหน้าว่ะโต้ใหญ่ไรเย้าถังว่าให้มาเอครับเป็นกระบะรถหนึ่งเต็มหมดค่ะนะเออโต้เอาในในในโคในวัดนั่นนะโต้ปันโต้ปันโต้ปันนะต้องป่านค้าพระอาจารย์เต็มเย้าค่ะในมันเจ้าอย่างได้ลืออะไรค่ะนะเผื่อโต้มาเขาขามเดี๋ยวบนเหนือเขาขามมีกาเก่งนะค่ะเดี๋ยวกวายหือเดี๋ยวโต้มาหือเดี๋ยวจางเบินโต้มาส่งกันในค่ารถหนึ่งหมื่นข้าเขาก็ว่นเอ๊ะทำยังไงพระอาจารย์ให้ปัญญาจังเลยพิสูจน์เราจังเลยเนี่ยว่นกับว่นมาเนี่ยก็เฮ็ดอะไรครับมาตึงเมเขาเอ๋ตึงเฮาคายเอ๋ตึงน้องปีสาวเขาเอ๋สามสี่ก็ตื่นมาไหนเจ้ามาตบตบเก็บเก็บหอมหอมเฮ็ดถืออะไรเตอะไรให้พี่น้องเขาพอเลยกินอะไรฮอตเขาก็ใจเขาย้ำเอาตัวเอาแห้งไงหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยมาจางส่งนิ่มซี่เสงเสียงอยู่พันห้าร้อยแปดสิบห้าบาทครับพี่น้องครับเดี๋ยวก็ย้อนเอาพรหลีตั้งหลีให้ปีขอนเมืองตบมือเป็นปีขอนเมืองนี่ครับอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอนเมืองก็จะขนมานะเดี๋ยวแกก็จะรับหน้าที่ต่ออันนี้ก็เป็นก้นหลีเขาก็โหลดต่างจือลาดถึงอีกนึงเนาะอ่าอันนี้ก็ข้าเขาย้อนอุบลาดกันได้ก่อนค่ะเนาะสืบได้กว่าก็มีตั้งพ่อขานะพ่อขานี่เป็นคนอุดรก้อยหนาไรเมไตไรเฮ็ดซึกไตปานเอ็นทีเอ ยก็เลยเป็นซึกไทยเมื่อเร็วก็เป็นไทยใจโหไตนะได้บอกบุญนะเอาพ่อเอาแต่หลักๆเลยนะก็มีพ่อหลวงหนอมนะได้ช่วยสิ่งของมาในครั้งนี้มีน้ำมันพืชมีหลายๆอย่างแล้วก็มีพ่อหลวงตู่หมู่ห้าหมู่สามหมู่ห้าช่วยปูนซีเมนต์มาตาเฮ็ดอันเจนแทงสามสิบถุงแล้วก็มีท่านพ่อหลวงอุ่นแก้วนะช่วยปูนมาสิบถุงอันนี้ก็เป็นตั้งเมสายแล้วก็ตั้งอูคำเขาเนี่ยก็หลู่มาหลายเจ้อหลายเมลแล้วก็อ่ำลืมลาดไหลในขณะน้องสาวค่ะเปิดบริษัทขายแมสก็เลยหลู่แมสมากำเดี๋ยวมาแจกปันนะแต่ให้พี่น้องเขาพออะไรพอเขาเว้งก็หลีมาจู้ตุ่มกันก็หลีแต่ละมีใจตื้ออันนี้ก็ก็เป็นบารมีหลวงปู่ไม้อันนี้ก็ก็เป็นบารมีของครูบาหลวงเขาเนี่ยก็มีก้นจู้ตุ่มให้เขาคาก็เอาปุนพ่อในต้อส่งมากำพอกลางในเย้าในเขาคาได้ขึ้นแจกปันอันนี้ก็ย้อนมาอุบลาดเย้าก็อันเขาคาใครลาดถึงนะมีมีเหมือนจังไหนเนาะมีเหมือนจังไหนอ่าปอกในก็สุตองว่าพอมาเย้าในตีเฮ็ดหือในเมื่อว่าก็มากะลัดกะโลแต่ที่ขึ้นมาไรก็ครูบาเจ้าเขาพอเลยตุกข้าอยากพูดว่าอะไรกันนางไปที่นั่นเนี่ยมาก็ปอกทนหนึ่งอ่ำหู้ว่าการเข้าการออกเป็นยังหือเนี่ยก็ใครมาลายหนึ่งนะมาซื้อโคที่แมคโครเอมาต่อเอเอาแห้งเอต่อใส่นะมาก็ติดไรห้ามไรครูบาเขาเจ้าก็ว่าพอแง่แง่ทหารซึกเป็นถามก็ติเมื่อกันไหลอย่าเวลาว่าเมื่อร้อยสามสิบอ่ะก็มันคำมันพอหกโมงขนาดมันจะว่าเออกะสองนกเนี่ยว่าเอานกมาเป็นตัวอ้างขนาดเดี๋ยวมาหาพี่น้องใต้เนี่ยอย่าไปเขา <laughs> ไปไปส่องนก <laughs> ทีนี้เพราะว่าส่องนกก็ไหนเดี๋ยวคือล่ะโลโลสู้ต้องถึงบารมีหลวงปู่ไม้ขนะให้นางยิงเอาค่ะยิบแผ่นพี่ไข่ก็บอกเปิดธรรมะเปิดธรรมะเนี่ยว่าหยิบไปหยิบมาไปเจอไปเจอแผ่นหลวงปู่ไม้ท่านเออเปิดโอ้อัศจรรย์มากมาก็ไม่มีไม่มีซึกไทยที่ไหลเฮ่สิอิดครับมาหันซึกพันเหลืองเขาค่ะจุกเฮ่ไปไปไหนนะ <laughs> อ่านะก็อบลาดมาก็หนำนะหนำก็หนาข้าเขาเดี๋ยวย้อนย้อนลาดอีกหนึ่งแทงอีกหนึ่งค่ะเนาะอ่าพี่น้องเขาถ่อมอะไรอยู่ค่ะอ่า